เกมแรกกับศรีลังกาก่อนในบ้านนะครับ เกมที่สองบุกเยือนเติร์กเมนิสถาน เกมที่สามพบกับไชนีสไทเป สามเกมนี้เนี่ยถ้าได้เก้าแต้มเนี่ยโอกาสการันตีเข้ารอบสดใสนะครับ ผลการจับฉลากฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติทวีปเอเชียรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับรอบคัดเลือกรอบที่สาม ซึ่งรอบนี้เนี่ยมี ยี่สิบสี่ ทีมลงทำการแข่งขันนะครับแบ่งการแข่งขันออกเป็น หก กลุ่ม กลุ่มละ สี่ ทีมนะครับผลการจับฉลากที่ออกมาเนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเราเจองานไม่หนักมากนะครับเพราะว่าอยู่ร่วมสายกับเติร์กเมนิสถาน ไต้หวัน และก็ศรีลังกานะครับซึ่งดูจากโปรแกรมตรงนี้แล้วเนี่ยดูจากทีมคู่แข่งตรงนี้แล้วเนี่ยไม่ใช่งานที่ยากจนเกินไปนะครับโดยรูปแบบการแข่งขันฟุตบอลรายการนี้จะทำการแข่งขันแบบเหย้าเยือนนะครับทีมชาติไทยจะประเดิมสนามเกมแรกก่อนในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกแปด ด้วยการเปิดบ้านเล่นกับศรีลังกานะครับซึ่งเป็นทีม ที่อยู่ในโถสี่นะครับขณะที่เกมที่สองนะครับจะเตะช่วงเดือนมิถุนายนนะครับทีมชาติไทยจะบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานนะครับและเกมที่สามนะครับทีมชาติไทยจะลงเล่นในบ้านนะครับพบกับทางด้านของไชนีสไทเปหรือว่าไต้หวันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันยังมีอีกสามเกมก็จะสลับกันไปนะครับจากที่เราเคยเล่นเกมเยือนก่อนเราก็จะกลับมาเล่นในบ้านนะครับก็จะโดนในช่วงของ FIFA Day ในแต่ละช่วงเนี่ยช่วงละแมตช์เท่านั้นนะครับ งานของมาซาทาดะอิชิอิกับการเปลี่ยนแปลงทีมตรงนี้สำคัญมากนะครับ โอกาสในการเข้ารอบของทีมชาติไทยเนี่ยดูแล้วค่อนข้างสดใสเลยนะครับเพราะว่าทีมคู่แข่งที่จะเป็นตัววัดจริงๆมีเพียงแค่เติร์กเมนิสถานทีมเดียวเท่านั้นนะครับที่ดูมีความแข็งแกร่งหน่อยนะครับผลการแข่งขันในเกมที่สองเนี่ยอาจจะชี้วัดอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะครับหรือว่าในสามเกมแรกที่จะเล่นในช่วงแรกนะครับของทีมชาติไทยในการคัดเลือกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบสามนะครับเกมแรกกับศรีลังกาก่อนในบ้านนะครับเกมที่สองบุกเยือนเติร์กเมนิสถานเกมที่สามพบกับไชนีสไทเปสามเกมนี้เนี่ยถ้าได้เก้าแต้มเนี่ยโอกาสการันตีเข้ารอบสดใสนะครับอีกสามเกมที่เหลือเชื่อว่าทีมชาติไทยเก็บแต้มเพิ่มได้อย่างแน่นอนนะครับการเก็บแต้มในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะครับเพราะว่าแต้มมันจะมีผลต่อเรื่องของ อันดับคะแนนใน FIFA Ranking ด้วยเพราะเป็นทัวร์นาเมนต์ทำการแข่งขันมันจะมีค่าคะแนนเนี่ยคิดให้สูงมากนะครับ การแข่งขันฟุตบอลรายการนี้เนี่ยมันมี ยี่สิบสี่ ทีมอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับเพราะว่ามีทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายไปแล้วทั้งหมด สิบแปด ทีมนะครับ สิบแปด ทีมคือทีมที่เล่นฟุตบอลโลกรอบที่สามนี่แหละครับคัดเอาอีก หก ทีมนะครับจาก ยี่สิบสี่ ทีมนี้นะครับเพื่อไปเล่นเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบสุดท้ายที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่าทีมชาติไทยจะวางแผนจัดการยังไงแต่ว่าการวางแผนครั้งนี้ต้องคิดถึงอนาคตด้วยนะครับคิดถึงอนาคตก็คือเรื่องของการเตรียมทีมให้ถึงรอบสุดท้ายและเตรียมทีมให้ถึงการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียในครั้งต่อไปนะครับฝากท่านผู้ชมให้กำลังใจทีมชาติไทยกันด้วยนะครับและฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Line-UP กันด้วยนะครับ Line-UP คลับของคนตัวจริงครับ